จากที่มีการส่งต่อข้อมูลครับเรื่องปรับมาตรการนะครับการซอยเหลือลูกหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับและก็ลูกหนี้เรื้อรังทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมครับก็ได้ดำเนินกับการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยโดยธนาคารแห่งประเทศไทยพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลที่จริงครับ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.ครับเพิ่นได้ออกมาตรการทางการเงินเพื่อซอยเหลือลูกหนี้ในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนมาอย่างต่อเนื่องและในการประชุมครั้งล่าสุดครับเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินนะครับเห็นว่าปัจจุบันยังคงมีลูกหนี้กลุ่มเปราะบางที่ต้องการนะครับความช่วยเหลือเพิ่มเติมเนื่องจากรายได้ครับที่ยังฟื้นโตกลับมาบ่เต็มที่จึงเห็นควรนะครับปรับมาตรการซอยเหลือลูกหนี้ในปัจจุบันให้เหมาะสมกับสถานการณ์ยิ่งขึ้นโดยมีรายละเอียดดังนี้ครับเริ่มจากการผ่อนชำระขั้นต่ำครับของบัตรเครดิตโดยกำหนดให้ยังคงอยู่ร้อยละ 8 ออกไปอีก 1 ปีนะครับจนถึงสิ้นปี 2568 จากเดิมนะครับที่กำหนดให้อัตราดังกล่าวเนี่ยกลับสู่เกณฑ์ปกติที่ร้อยละ 10 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 ครับและก็ลูกหนี้ที่ผ่อนชำระหนี้ขั้นต่ำนะครับมากกว่าร้อยหรือเท่ากับร้อยละ 8 นะครับจะได้รับเครดิตเงินคืนเทียบเท่าดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 ของยอดค้างชำระสำหรับครึ่งปีแรกและก็ร้อยละ 0.25 ครับสำหรับครึ่งปีหลังของปี 2568 โดยได้รับคืนทุก 3 เดือน ส่วนสำหรับลูกหนี้ที่เดิมจ่ายขั้นต่ำนะครับร้อยละ 5 แต่บ่สามารถจ่ายถึงร้อยละ 8 สามารถใช้สิทธิ์นะครับปรับโครงสร้างหนี้ก่อนเป็นหนี้เสียโดยเปลี่ยนประเภทหนี้ของบัตรเครดิตครับเป็นสินเชื่อระยะยาวเพื่อจ่ายชำระเป็นงวดนะครับโดยลูกหนี้จะยังมีโอกาสได้สภาพคล่องจากวงเงินบัตรเครดิตส่วนที่เหลืออีกด้วยครับ
ค่ะต่อมาเป็นเรื่องของการร่วมหนี้สินเชื่อค่ะเพื่อที่อยู่อาศัยและสินเชื่อรายย่อยทางธปท.เองค่ะส่งเสริมให้สถาบันการเงินและสถาบันการเงินเฉพาะกิจให้ความซอยเหลือลูกหนี้โดยการร่วมหนี้บ้านและก็สินเชื่อรายย่อยให้มากขึ้นโดยผ่อนปรนเงื่อนไขอัตราส่วนเงินค่ะให้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยต่อมูลค่าหลักประกันในทุกลำดับสัญญาสำหรับกรณีร่วมหนี้ให้สามารถเกินกว่าเพดานที่กำหนดโดยผู้ให้บริการที่เป็นผู้ร่วมหนี้ต้องดูแลให้ภาระของลูกหนี้ภายหลังการร่วมหนี้บรรเทาลงกว่าก่อนร่วมหนี้ค่ะโดยมาตรการดังกล่าวจะสิ้นสุดในปี 2568
ครับในการให้ความซอยเหลือลูกหนี้ครับที่มีปัญหาหนี้เรื้อรังภายใต้หลักเกณฑ์การให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและก็เป็นธรรมโดยขยายระยะเวลานะครับปิดจบหนี้จากภายในเดือนจากขออภัยครับจากภายใน 5 ปีเป็น 7 ปีแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยบ่เกินร้อยละ 15 ต่อปีเท่าเดิมโดยมาตรการนะครับจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 มกราคมเป็นต้นไปนะครับเพื่อทั้งนี้ครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.bot.or.th หรือว่าโทร 02 283 5353 นั่นเองครับ